การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 กำลังใกล้เข้ามา ทุกความเคลื่อนไหวของทีมเอเชียกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด แต่ก่อนที่ศึกใหญ่จะเริ่ม เรามาเจาะลึกการอุ่นเครื่องล่าสุด ระหว่างเวียดนามและสเปนกันก่อน ในแมตช์อุ่นเครื่องเวียดนามพบสเปน ผลปรากฏว่าเวียดนามแพ้ไปทั้ง 4 เซต ด้วยสกอร์ 22-25 18-25 20-25 และ 24-26 นักกีฬาหลักของเวียดนามอย่าง Tuyen ไม่ได้ลงเล่นใน 2 เซตแรก และเมื่อเธอได้ลงเล่นในเซตที่ 3 และ 4 ฟอร์มการตบของเธอก็ยังไม่เต็มที่ ผู้บรรยายตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นเพราะอาการบาดเจ็บ หรือการเล่นเบาเพื่อเก็บพลัง ทีมเวียดนามโดยรวมดูเครียด เล่นได้ไม่เต็มที่ การจ่ายบอลเปลี่ยนไป ส่งให้ผู้เล่นคนอื่นมากขึ้น ทำให้ขาดความมั่นใจและความรุนแรงในการบุก อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือ เทคโนโลยีของฝั่งสเปน บอลโค้ชเรดาร์อุปกรณ์วัดความเร็วลูกบอลนี้ทำให้ผู้เล่นหลักอย่าง Tuyen รู้สึกประหม่าและเสียสมาธิ ผลลัพธ์คือ เวียดนามไม่สามารถโชว์ฟอร์มดุดันเหมือนที่ผ่านมา ในการแข่งขันระดับภูมิภาคได้ แฟนๆ เวียดนามและไทยเริ่มตั้งคำถาม Tuyen จะฟื้นฟอร์มได้ทันก่อนศึกชิงแชมป์โลกในไทยหรือไม่ ทีมสเปน แม้ไม่ใช่ทีมแถวหน้าของโลก แต่มีพัฒนาการต่อเนื่อง การเคลื่อนย้ายนักกีฬา และระบบการแข่งขันที่สะดวกในยุโรปทำให้คุณภาพทีมโดยรวมดีขึ้น สิ่งนี้เป็นสัญญาณว่า ทีมยุโรปที่ไม่ใช่มหาอำนาจ ก็ยังสามารถสร้างความกดดันให้ทีมเอเชียได้ หากทีมเอเชียไม่พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ขณะเดียวกัน ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพ เตรียมความพร้อมเกือบ 100%สำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลก 2025 ที่จะมีทีมเข้าร่วมกว่า 32 ทีมจากทั่วโลก การแข่งขันจัดกระจายจัดใน 4 เมืองหลัก Chiang Mai ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินานา ความจุ 4,000 ที่นั่ง Phuket ศูนย์กีฬาในร่มสะพานหิน ความจุ 4,000 ที่นั่ง นครราชสีมา อาคารชาติชายหอ ปรับปรุงระบบแสงสว่าง ความจุ 5,000 ที่นั่ง เคยใช้จัด VNL แล้ว นี่คือการเตรียมความพร้อมที่จะรองรับทั้งทีมระดับโลก และแฟนที่ตั้งตารอชมการแข่งขันอย่างใกล้ชิด ภาพรวมก่อนศึกชิงแชมป์โลกชี้ให้เห็นว่า การขาดผู้เล่นหลัก หรือฟอร์มไม่เต็มที่ สามารถส่งผลต่อผลการแข่งขันได้อย่างชัดเจน ทีมสเปนกำลังพัฒนาคุณภาพ แม้ไม่ใช่ทีมแถวหน้าของโลก แต่ก็สามารถเอาชนะเวียดนามได้อย่างชัดเจน ส่วนทีมไทยในฐานะเจ้าภาพ พร้อมทุกด้าน ใครคือทีมเต็ง ใครจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรค และสร้างเซอร์ไพรส์ในไทย ติดตามความเคลื่อนไหวทุกข่าวสาร ทุกวิเคราะห์ เราจะอัปเดตแบบเรียลไทม์ที่นี่ กดติดตาม xStoriesTeller เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลก 2025 ทุกการวิเคราะห์และอัปเดตแบบเรียลไทม์อยู่ที่นี่ ขอบคุณครับ